สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งอร่อยเหาะไม่เจอผมตั้งเกือบอาทิตย์ช่วงนี้ติดภารกิจติดงานเพิ่งว่างวันนี้แล้วก็ฝนก็ตกด้วยฝนตกทุกวันช่วงนี้เล่นว่าวไม่ได้เลยทุกคน นี่วันนี้ผมเพิ่งเหลาเสร็จเพิ่งติดกระดาษเสร็จเมื่อกี้นะว่าวควายตาเหริน คลิปที่แล้วนะครับเคยทำว่าวควายไปหนึ่งคลิปแต่ว่า มันไม่ขึ้นนะทุกคนผมก็เลยเนี่ยลงมาลองทำใหม่แล้วก็ปรับสูตรใหม่ มาลองดูสูตรนี้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยววันไหนฝนแรงเนี่ยผมชักให้ดูนะติดเอกด้วยเอกอันใหญ่เลยทุกคนเนอะ เดี๋ยวมาดูสัดส่วนว่าสัดส่วนตรงไหนเท่าไหร่นะทุกคนเริ่มจากไม้ปีกก่อนทุกคนไม้ปีก ไม้ปีกสองอันนี้ยาวร้อยยี่สิบไม้ออกนี้ร้อยเซนทุกคนเขานี้ก็ร้อยสิบเซนสองอันเลยร้อยสิบเซนหูนี้ยาวสี่สิบเซนประมาณเราให้มันบางๆทุกคนพับเข้ามาแล้วก็จีบเอาไว้แบบนี้ทุกคน แล้วก็เอาเชือกมัดตรงนี้นะแล้วก็ผูกตรงนี้อันนี้ก็หกสิบยาวหกสิบเราให้มันบางๆทุกคนแล้วก็ดัดโค้งมาแบบนี้ มาผูกไว้แบบนี้จมูกอันนี้ยาวประมาณประมาณสี่สิบ สี่สิบว่าสามสิบก็ได้ทุกคนแล้วแต่ ถ้าใครชอบเล็กๆก็ยี่สิบสามสิบก็ได้ทุกคนถ้าใครชอบใหญ่ก็ประมาณ สี่สี่สิบจากหัวนี้มามาปีกบน สิบหกจุดห้า ปีกกว้างสามสิบสามเซนทุกคนจากปีกล่างมาตรงเขาล่างตรงนี้ก็สาม สามสิบสามทุกคนจากเขาล่างมาจมูกตรงนี้สิบหกจุดห้าเนี่ย ผูกสายธงแบบธรรมดาทุกคนมาไว้ตรงกลาง ว่าวควายทุกคนสูตรร้อยยี่สิบเซนปลายเอกนี่ทำด้วยใยกระสอบทุกคนเอกยาวร้อยยี่สิบเหมือนกันทุกคนเราให้มันหนาๆหน่อยเพราะว่ามันหนักส่วนเขาตรงนี้ต้องทำเอกให้ใหญ่เพราะว่าได้ถ่วงหัว เวลาช่างออกมาแล้วให้เป็น ให้อยู่ลักษณะแบบนี้ทุกคน เนี่ยทุกคน ให้มันอย่าให้หัวทิ่มแบบนี้ถ้าถ้าหัวทิ่มแบบนี้หนักหัวทุกคนถ้าแบบนี้หนักหางเราต้องให้อยู่ระดับนี้ นี่จับปลายปีกสองข้างแล้วก็ชูขึ้นแบบนี้ เนี่ยใครชอบคลิปนี้ก็ ไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้นะครับเพราะว่าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกุ้งอร่อยเหาะ ผมจะลงคลิปทุกวันจันทร์ถึง ศุกร์แต่ว่าช่วงนี้เออจันทร์ถึงศุกร์ไม่ได้แล้วเพราะว่าลงเป็นบางวันทุกคนฝนตกบ้างติดงานบ้างนะครับผม ก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเท่าไหร่แต่ก็กดติดตามเอาไว้นะครับ เผื่อผมลงคลิปวันไหนทุกคนจะได้ไม่พลาดนะครับผมลายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ขึ้นเสร็จเดี๋ยวค่อยมาแต่งลายทีหลังถ้าสมมุติว่า ถ้ามันไม่ขึ้นจะได้ทิ้งไปเลยจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเออเสียดายว่าเออลายสวยนะอะไรอย่างนี้ไม่ต้องถ้าไม่ขึ้นก็ทิ้งไปแต่ถ้าขึ้นก็ค่อยมาติดลายทุกคนเดี๋ยวเราต้องมาลองกันดูคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนเข้ามาบอกสัดส่วนว่าวควายตัวนี้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนทุกคนสวัสดีครับ